สุขสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับซ่องชะนี
ไปบ่
แล้วมันครับลูกชายไปแล้วบอก
ป่า บรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมเอ้ย
บ่เห็นเราขี่รถมัน
สบายดีพี่น้อง
ไป
กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปก็ไป
มีทอดไข่เนาะแล้วก็แกงเห็ดปวก
ยังทอดไข่แกงเห็ดปวกว่าซะ
แล้วก็ อันต้มเอ็นต้มเอ็นเล็กน้อย
มาเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องแล้วก็แจ่ว
ทานน้องชายน้องชายไป
เพิ่นเราขี่รถไปทางวัด
ต้มเอ็นนะซะ
เราเห็นบ่เพิ่นเราขี่
ขนาดซีนกับบ่แม่นเอ็นพี่น้องเอ้ย
ขี่เข้าวัด
<laughs>
มันเชื่อนี่
ไปไปกินแล้วไปเลย
หวานท้องเข่าแล้วยายบัด
ชวนกันไปไสอ่ะนะ บ่ยาย
ไปหากิน
ไปหากินว่าซะเอา โอ้อาหารท่านผู้ชมเบิ่งหาใจท่านผู้ชมได้เบิ่งอาหาร
พี่ขอมาค่ะมา มา เอามาค่ะมาค่ะมา ค่ะมา
มาแกงเห็ดปวกยังได้กินอยู่เด้อท่านผู้ชมเลย น้องหนัดไปเอาอยู่ในตู้มาแกง <coughs> กินข้าวยามเช้า
ปวดสดๆแล้วเนี่ยเกิดหน่อยเกิดเนาะ
แม่น
บ่ได้บ้านบ่นางบ่ได้แงะ บ่ บ่แงะนะ มันคือเก่าบ่
บ่
บ่ได้แต่ว่าดอกมันบ่อยากดีมันนะ
ได้เปียกบ่ได้เปียกบ่
แต่เฮ็ดมันเอามากับแบบนี้เนาะแม่ สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดปวกใส่เสาพี่น้อง ไปสิแซ่บไปชิมก่อน
บ่ต้องซีมดอกแซ่บอยู่แล้ว
ตอนนี้ค่ะมันว่าความก่อน
แซ่บเลย
อืม
เอาไปบ่เอาชาติบ่ไปนะ
เดี๋ยวก็ลงเห็ดก่อน
ว่าข้าเป็นเดียวเลย
ปรึกษากันจะจับปลาคองพี่น้อง
พ่อใหญ่เจ้ากับแม่ใหญ่จื้อเนาะ
เมื่อกี้พิจารณาเบิ่ง
ไปหาปลาแม่น้ำใหญ่
ยัง
คือว่าคันนี้ปิงพญาจอยสู่บ่ไหว
ยายจื้นประจานน้ำพญายจอประจานตีงบัดได้กินอยู่บ่ปลา
ใส่สิได้ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้า
แล้วก็ใช้
เอามา
ใช้มือตาเขาสองคนแล้วทำเบิ่ง
ไปเลยไปบ่
ใหญ่มากเลย
ไปแล้วกันกันมา พวกกำลังจะว่ายับมาหำ
สบายดีพี่น้อง
เรื่องข่าวเอา
เดี๋ยวมาอีกไหม
หมอลำเรื่องเห็นแต่ตาตัวอ้วน
เรื่องว่าเลย
ต่อไปเรามากกับเดิกเองพี่น้องแจกเอง
นับออกมา
ไปยืนเรือนลงคาอยู่บนมองหนัง
อุ้ยตาย
ไปยืนเฮือนหลังคาอยู่หมอลำอยู่ในเฮือนเขา
เอาเรากับตาหิบหิงหิบหิง
เอาเราก็ตาย
ไป
กระเสะกระเสะจะนอนบ่
แค่4 โมงสิเขา5 โมงเลย
คนยังเต็มอยู่
ออกไปหารถจักรก็เด้อยังมึงสิไปเลยเหรอเอาก็ไปเลยเนาะ
แจ้งแล้วบ่
รถจักรเขาเสียเขารายงานแล้วก็ถึง1 โมง
คน
ดีนะโตเอารถไปบ่เป็นยังไงเนาะ
หมู่บ้านไง
แม่
รถไหน
โหบ้านเขาใหญ่
โรงพยาบาลข้างใน
เงื่อนที่เนี่ยนะ
เพื่อนจะติดกันหนึ่ง
เงินติดกัน
มันเป็นหาว่าราคาบ่บาท
บ้านใหญ่รถใหญ่ รถใหญ่กับซิมซิมติดเนาะ
ไปรอเขาใจ ไปรอจีเขาสนั่นเลย เอาไป
อยู่เรื่องบอลลอด ให้อยู่บ่เป็นรอด เป็นเบิ่งแง่
ดีนะบ่
ยางไปยางมาพี่น้องเอ้ย ดีนะบ่ชอบไปยายจ่อยไปนำแหละเนาะไปย่างกันนะ
ผู้สา ผู้สานั่งสภาพผู้สานั่งจักสิไปใส่
พญาจอยใจออกแต่พญาจอยลงวัดเพิ่นขึ้นมาว่าสวดเลือดพอแห้งแล้วมันนอนนอนเอา
9 โมงเลย
ย่านเห็นตัวจริงบ่ โอ้ยบ่ไป
มันบ่คือแล้ว
คนมันหลาย หลายคน
หมอลำเลือ
ร้านไปก็ไปนำแล้วเฮา
ไปนั่นแหละเขาก็ไป
แก้มบุ้มกับเก่งค่ะ
เรื่องบุ้มกับบ่เชื่อ
รถอยู่รถนอนเนาะ แม่ อุ้มกันตะพื้นตะเกิด
เดินแบบหน้าเพื่อนเขาไปตะโพกับเพื่อนนะ
ว้า
เขาตะข้อเนาะจำที่ม้วนเนี่ยนั่นน่ะ
คนมาลายเนาะ
โอ้ลายกันลายโลดเดินเขาใหญ่นั่น
ยืนเบิ่งนั่นใส่กะเห็น
อย่างเดินเขาไปตะโพเห็นครับ
ยืนเบิ่งให้ใส่กะเห็น
ว่าเขาจะเว้าหยังถ้าไปเว้าเนี่ยนะ
ที่เขาที่เพื่อนเขาใหญ่เหรอ
ถุงหน้าไม่แห้งผักแล้วมากวด
บอกเขามาส่งหน้าเขาก็ไปเบิ่งใช่ไหม
เบิ่งมาเลย
เบิ่ง
เขามาจ้างหน้าหน้าเขาก็ไปเบิ่ง เขามา
มันใหญ่ขึ้นถือเลขซะก่อน
ประกาศหมอลำเลืองเนาะ
ถือเลข
เอาเพื่อนมาเรื่องท่านผู้ชม
นะ พยาจอถือเลข6 ตัวซะก่อน โอ้ตั้งหน้าโอ้
โอ้ยปัญญาเจ้าบ่เคยซื้อจักเสื้อ
ถ้าจะเกิดก็ยังบ่เคยซื้อแม่ใหญ่จื้อก็พอใหญ่จ่อยพากันเว้าพี่บ้า
เรายังมาถือ
ถ้าไปถือก็สิโอ้ย
เงินหลายแล้ว
ย่านบ่มีเงินเสียของสิครับมันก็เกิด
ว่าหลินว่าหัวเด้อท่านผู้ชม
มันก็จะ
นี่แม่ คันข่อยก็เลย
ปล่อยแล้ว ยับมาร้อย กินข้าวแต่เช้าบ่เคยกินข้าวแต่เช้าจ้าเผื่อมีแต่10
อืม
โมง 11 โมง ยังมาเช้านี่กินบ่อยากลง
อืม
พากันไปปิ้งปลาคองมากินบัด
ไปหรอ
โทรถามก่อนโทรถามก่อน
ถามเขาเบิ่งก่อนที่ไป
บอกนางข้ามเลยเด้
ถามโยมาเรียกอันนี้เด็ก
ถ้าป้าคล้องขึ้นให้โตมาบอกหน่อยเด้อ
เรียกเขาไป
ไปโทรถามเขาก่อน
เละแล้วก็ไป
เอ๊ะไปเปิดไปห้องที่ประเทศ
ขึ้นก็นอนแล้วถ้ามันมีก็นอนกับผู้จ่อพี่สัง
หวยตัวนั้นได้อารมณ์ค่ะ มีหวยเดียว
มันเขาไปเช่นนั้นนะบอกที่การบอก
เอารถเราเข้าใจแล้ว
พอเจ้าจะดุไปน้ำเฮ้ย
มันได้บ่มันเคยไปกัน
เฮ้ยพอเจ้าจะดุไปน้ำ
ลูกมันในสายกลางที่มันเป็นยังจะบอกกลางเบิ้ง
โอ้ยมีเบิดแล้วมีเบิดแล้ว
นั่งกลางนะ หมอก็เปลี่ยนอันตัวนี้ตัวไหนอันเก่าใส่ได้
มันหัว เขาหัวยังหัวบ่แม่นหัวกอกบ่
หัวเดียวบอก
แล้วหัวกอกได้หัวยังหัวน่ะ เขาหัว คนมาพูดมันจะหัวยังเขาหัวน้อย
กินน้ำกันนะจ้าพี่น้อง
แต่เพิ่นกินข้าวแซวๆท่านผู้ชม
อันนี้มันแม่นสิ้นแบะบ่
บ่แม่นนะ
เอ็น
จักเอ็นอีหยังแหละอยู่ในตู้น่ะ ได้เอาไปต้ม
กินขนมงัว
ที่เราบอกมันบ่ได้อยากมันเหลืองนะ
เป็นขนมงัวว่าซั่นท่านผู้ชม
ใส่สมพักได้ที่ผักเนาะข้าวบวชเนาะ
เอาตองให้แม่หน่อยเด้อร้อย
ให้ยังแม่
ยังอยู่บ่กล้วย
ตัวย่างอยู่
ห่อข้าวต้มบ่
ห่อกระต้มไป
กล้วยไม่ใช่
กล้วยในตู้น่ะบ่มี
ลูก
เมื่อแหละเดียว
เบิดล่ะ
ยังอยู่บ่นั่งจะหาหน่วย
ย่างอยู่
แม่ยายจื้นสิห่อข้าวต้ม
มันบ่ไปเอาตอนเนี่ยสมุนทางเขาเนาะทางเขาชวน ทางหัวมือต่อกับหัวเขาไผ่นั่น บักกะโลด
ตองนะ โอ้ แม่ยายจอยให้บักเอาตอง
มันเป็นกล้วยอะไรนะ
กล้วยตี
กล้วยเหลี่ยมกล้วยตี
กล้วยตีกล้วยแรงกล้วยประเสริฐนะ
มันบ่ใหญ่เลย
กล้วยเขาย่างไผ่เห็นดิ
บ่
โอ้
นี่ละ
มันบ่แซ่บนะพ่อ
กี่ตีบแล้วบ่เอาปีมันออก
โอ้
มีสองเงา รุ่นนี้
มันสูงได้แม่
มันสูง
เยี่ยมเนาะ
สูงได้ผู้
บักกะโลด
สำนีไปทางเฮือนเฮาผู้ ไผสิไปตัดปีได้
อ๋อ
โอ้ยก็ขอเอา
มันเกี่ยวนะพอเนาะ
เหี่ยวก็มีขอเอา
มันเหี่ยว ต้นเหี่ยวๆสูงๆ
ขอโลดจะขอจะบักกะบักบ่ว่าหยังหรอก มันดัดไปเจ้าเนี่ยใหม่มาใส่ มันมีสองเหงาเชิญไปใส่ข้าตายเลย
พญาจอยเพิ่นว่ากออัน
ไปก็กระทั่ง
ก็กล้วยถีบ
กอกล้วยท่านี้กอกล้วยเหลี่ยมท่านผู้ชมเพิ่นว่ากอกล้วยเหลี่ยมเพิ่นว่ามันบ่แซ่บเพิ่นว่า
นะ แล้วก็เจ้าเอาใบมันซื้อ
พญาจอยสงสัยเพิ่นว่ามันบ่แซ่บว่าซั่น
กล้วยเหลี่ยมอยู่ไผ่เขาเผาไผ่เขายะปิ้งขาย
มันหอมมันใหญ่บ่เออไปจ้า
กล้วยมันเป็นยาเด้อกล้วยตีบ
อันนี้ว่ากล้วยบ่ใหญ่เพิ่นว่า บ่แม่โอ้
อันนี้กล้วยแบบนี้แบบขาวได้ มันเอาลูกมันงอกกินมา
เอองัวกินเลยลูกมัน แล้วแต่แม่มันคือต้นใหญ่แต่เนาะตะกี้เนาะไอ้นี่
อันนี้ขาวเลย
ห้องเบิ่งคุณพ่อใหญ่จอย
พังเบิ่งอันแม่อันเขาเจ้าว่าผู้ใดปลูกกล้วยทานีตึงบ่
อืม
ปลูกกล้วยทานีตึงแล้วบุญมีบ่หรือในใดแม่
แม่นมันนี่
คันปลูกบ่ตึงเด้ บุญบ่มี โอ้ท่านผู้ชม
หาซ่อมเมืองพ่อใหญ่จอย
กล้วยตานีแค่ผู้ใดปลูกแบบว่าตึงใหญ่สำแคนสำแคนนี่ท่านผู้ชม
เอาปลูก ผมว่าครอบว่าเพียงเป็นบ่
เพิ่นน่ะบุญมีแม่จื้นว่าถ้าผู้ใด
เนี่ยเพียงไร
ปลูกแล้วก็สำนิ้วมือนี่นี่สำนิ้วมือนิ้วมือนี่
เป็นอะไรเป็น
มีแต่หมากใหญ่กินจนว่า
นะบุญบ่มีเพิ่นว่า
ผักต้นหมอนของเครือมันเป็นของวี
เครือรีบ
ถ้ามันเป็นปีออกมามันก้าวมันชุดเราก็ตัดปีใหม่โลด มันจะขึ้นเบิด
ทั้งที่ตัดแล้วแต่บุญ แล้วแต่บุญวาสนา แข่งเฮือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ท่านผู้ชม
แข่งบ่ได้แล้วเฮานี่ลูกเอ้ย
เพราะว่าบุญบ่ฮู้ว่าบุญแต่ชาติก่อนเฮาเฮ็ดหยังมา บ่ฮู้ว่าเฮาได้ทานบ่บ่ได้ฮู้ว่าเฮาได้พังศีลพังธรรมบ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะหากก็มาพังชาตินี้มันก็ยังบ่ทันแหล้วเนาะท่านผู้ชมคันบ่เทื่อว่าได้เกิดชาติหน้าพุ่นแหละ คันว่าบ่ได้เกิดก็คือสิบ่ได้เกิด
กรรมเก่าบ่เบิดก็คือว่า
ชีวิตอิหยังก็บ่แน่นอน
ยังมีอยู่ กรรมเก่าบ่เบิดกรรมใหม่มาต่อ ยังบ่ได้จบ
แม่นมันบ่ได้จบดอกเกิดมาเป็นคนใช้แต่กรรม
ถ้ามึงเกิดกรรมต่อไปอีก บ่แม่ยายจื้นบ่อยากเกิด
ว่าแม่ที่มันจะเกิด
บ่อยากเกิดมันเป็นกรรมหลาย
อืม
กรรมคำปากคำเว้ากรรมกระทำเฮานี่มันหลายมัน่บ่อยากเกิด
แม น เว้าหน่อยหนึ่งก็เป็นบาปเป็นกรรมนะได้ท่านผู้ชม
เป็นบาปเป็นกรรม
แต่ว่าคนเฮาก็อดเว้ามันยังบ่ได้ต้องเว้า ชะนียังอดเว้าบ่ได้ <laughs>
สู้เป็นจัดการนะ
เพราะจานใส่น้ำซ้ำตัวที่มีอันในคำว่าคันใดนะเห็นบ่ พอเฮาจงไว้อยู่ ป้าท่านผู้ชมเป็นได้ยาเบิดเลย
ยังแซ่บ
แซ่บหรือบ่แซ่บหรือแนวใดเดี๋ยวนี้
แซ่บก็นั่งปานนี้ดอก
แซ่บดอก อิ่มน้องเอ้ย
โอ้ แซ่บก็อิ่มแล้วเพิ่นว่าพ่อใหญ่จ้อยว่ะ แต่สดว่าพ่อใหญ่จ้อยเฮา คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเลยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไป สบายดี